สดๆจากสวนใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเหลือเท่านี้ล่ะเพิ่น เพิ่นน่ะแม่มิ่มแม่เผิง หวานบ่หวานเบิ่งเอาโลดพี่น้องค่ะพุ่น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 มาแอ่วยายจีน มาตอมมือยายจีนปาดซุมื้อซุมื้อ บ่ปาดให้ก็บ่แล้ว มาตอมซุมื้อพี่น้องนี่ร้านค้ายายจีน บักนาวก็เหลียงแล้วยี่สิบบาท เหลือบ่หลายแตงโมน่ะถุงละห้าสิบบาทห้าสิบบาท เหลือเท่านี้ล่ะ อีกสองมื้อคือสิหมด ก็จะได้กลับบ้านแล้วยายจีนพี่น้องค่ะ ร้านโทรศัพท์ก็มาแหกหมานแต่เช้าเด้อมื้อนี้ สองมื้อสามมื้อแล้วร้านคลินิกมือถือหนองหินจังหวัดเลยนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดต้องการก็มาสมาร์ทโฟน ผู้ใดต้องการอยากกินแตงโมหวานๆก็มาเด้อพี่น้อง เหลือเท่านี้เด้อนี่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 เหลือบ่หลายหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดใหม่ๆเลยนี่ ขาวจูนพูนอยู่ซุปแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนหยังบ่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนตั้งแต่แม่เผิงแม่มิ่มนี่ล่ะ มากินบักโมยายจีนมาซุมื้อซุมื้อมาแอ่วพาซุมื้อพี่น้อง มาเด้อมาซื้อแตงโมหวานๆเด้อเดี๋ยวมันสิหมดก่อนเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ